ค่าส่งนะคะพี่น้อง ใช้คืนอีดีขอบคุณค่ะ ใช้กันแดดโลชั่นโตเกียวนะคะ
เพื่อนใจดีนะอยู่ก็ได้
นาฬิกาตัวนี้ก็คือใส่มานานแล้ว
คือเมียคือสวย
บ่แมนกันแดดลูกบ่แมนกันแดดจังไหนพี่น้องหนูใส่อยู่แหมกันแดดเป็นทั้งกันแดดเป็นทั้งโลชั่นนะคะพี่น้องเขาจะบอกว่าบ่แมนกันแดดว่าสั่น
สวัสดีค่ะ อุ้ยคืออะไร กันแดดนะคะ เป็นกันแดดโลชั่นโตเกียวนะคะทุกคน
เป็นกันแดดโลชั่นโตเกียวเป็นทั้งกันแดดเป็นทั้งอันนี้แล้วก็หอมพร้อม
กัน เป็นทั้งเซรั่มแล้วก็เป็นทั้งน้ำหอมเนาะแบบหอมแบบเลิศ
แมน บ่แมนกันแดดจังไหนแม่หนูก็ใส่อยู่ทุกมื้ออยู่จ้า
เอาก็สวยแค่นี้ ชุดอะไรนี่
เยี่ยมไหมเขาเจ้าเบิ่งเดี๋ยวบ่รู้เขาเจ้าส่งมาของคุณแกบ่หั่น
เอาสวยด้วยล่ะ
ขอบคุณค่ะ
หนูอยากได้แล้วจะซื้อมาทำไม
แม่ก็ใส่ผิวกับขาวแม่ค่ะพี่น้องใส่
หมอก็เปลือกเลยนี่ซื้อเลยค่ะ
แม่นแต่ว่าอย่าลืมค่ะ เสือห้อยใจบังไฟแสนตัวละสามร้อยห้าสิบบาทรวมค่าส่ง พี่น้องน้องเพลงปักหมุดไว้แล้วพี่น้องฟาวจิ้ม กันแดดได้ แม่นค่ะมันเป็นกันแดดค่ะ พี่น้องเป็นกันแดด
ใช่ค่ะเป็นกันแดดได้พอ
มีคนถามหาพี่ไม้ด้วยนะคะ
แล้วก็
พี่ไม้ก็อยู่ตรงนี้อยู่ในห้อง
แล้วก็แบบว่าก็เป็นอัน สามารถปรับสีผิวได้ระดับหนึ่งเนาะ
แมนแมนค่ะ
เลิศ
ก็คือพี่แม่ตอนนั้นพี่แม่บรรทุแหล่ว่าตอนเขามา
แหละ
มันตอน
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
นี้ก็เริ่มเริ่มดีเนาะ
ดีเริ่มด้วยเขียนพอรู้ใส่เป็นบ่
เริ่มดีอยู่จักหน่อยแม่ค่ะ ใส่กันแดดนี่ล่ะ ถ้าเสาแรงสมืออาบน้ำแล้วก็คือทาเลย ยินขึ้นว่างเสือแน่จ้าโอเคค่ะ
เรื่องคืนเรื่องคืน
โอเคค่ะพี่น้อง
ขายเสื้อนะคะ ขายเสื้อนะคะทุกคนเอาอย่างไรเหลือสีแดง
ขายเสื้อนะคะทุกคน เอ้ยอยากได้บ่เอ้ยสั่งจบ
แม่น แม่น
เอ้ยสั่งจบ เพราะว่าเสือไม่จำกัดค่ะ
เอ้ยได้เอ้ยสร้างน้องใจหลายค่ะ
เสือไม่จำกัดค่ะพี่น้อง
เบิร์ดเป็นใส่กระโปรงเอ้ยซื้อ
แมนเจ้ากระเป๋าพี่ไม้ได้นี่เพราะว่ากระเป๋าอันอันพวกของนี่น่ะหนูสะหนูสัก
ซื้อ หนูเอาให้น้องนะคะซื้อมา ในอันมันเป็นของ ซี พี เอส ของแชปนะคะ
นี่ค่ะพี่น้อง
สองพันกว่าบาท
เสือห้อยใจบังไฟแสนค่ะ เสือห้อยใจบังไฟแสนสวยใช้อยู่ดีจริงขอบคุณค่ะผู้ใดบ่ทันได้สั่งเสือพี่น้องฝากสั่งเด้อตอนนี้นะสิย่างประมาณ ยี่สิบกว่าตัวพี่น้องซากกว่าตัวพี่น้องหลังจากที่มีบ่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 เกินร้อยตัว พี่น้องก็เบิ่งเอาเด้อ
ให้ตามมาให้นี่
เก่งได้อะไรก็ได้ขอบคุณค่ะ อันนี้จากแม่เจน แม่เจนจิรานะคะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยว เราเก็บเพิ่งได้พี่น้องว่าสิเป็นอหย่าง รีบๆสั่งนะคะอุ้ยอหย่างนี่นะอุ้ย ว้าย พี่แนนมาแต่ไส นี่สวย สุดๆมาลำอีกแล้ว ขอเป็นพี่ได้ไหม เป็นทั้งพี่เป็นทั้งแม่แม่น้องเพลงรักหมดทุกคนนะคะพี่น้อง แม่รอสั่งรอบหน้าโอ้ยโอเคค่ะ ไม่เป็นไรต้องคนมากนะพี่น้องเนาะอุ้ย อุ้ยสวย สวยนะคะ เนี่ย อุ้ยสวย บอกเลยว่าสวย โอเคพี่น้องเหลืออีกห้านาทีเด้ออีกห้านาที อีกห้านาทีแล้วพี่น้องฝ่าวสั่งเลย เสือห้อยใจบังไฟแสน ไม่เกี่ยวกับสีค่ะ สวยหมด แม่ค่ะพี่น้องสวยทุกตัว เมื่อวานสีเป็นสีใดวะแต่เป็นห้อยใจบังไฟแสนสวยหมดโอ้ยยังยังคือหนักแท้นี่ ไม่ชอบสีแดงมันเป็นพรรคเพื่อไทย อย่าเม้นเลยมันดูไม่ดี เราไม่ควรเม้นแบบนั้นนะคะพี่น้อง อันนี้น่าจะเป็นอีหยังบดู อันนี้ <coughs> ไม่รู้ว่าจากร้านไหนนะคะ แต่ว่าลองลองเปิดดูเนาะ ลาวส่งไหมส่งหมดนะคะส่งส่งเบิดพี่น้องส่ง ส่งเบิดเลย บ่โชว์สวยสวยบ่โชว์ค่ะ เอาไปทำพวกอยู่ทางหาด ไม่โชว์นะคะ เอาไว้ดูอยู่หน้าห้างเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าตอนนี้เสือห้อยใจบังไฟแสนพี่น้องฝ่าสั่ง น่าสิยังบ่หลายโตตอนนี้ ตอนนี้น่าสิยังบ่หลายโตค่ะ เสือห้อยใจบังไฟแสน
น้องเพลงก็ได้ออกมาขอบคุณแม่แม่พ่อพ่อแฟนคลับนะคะ ที่ส่งของขวัญมาให้น้องเยอะแยะเลยนะคะ ขอบคุณเสื้อผ้ากระเป๋ากิฟต์จากแม่แม่ทุกคนนะคะ และชุดหมอลำอีกสองชุดสวยมากๆ รอชมบนเวทีนะคะ แอดเองก็รอชมนะคะ คงจะน่ารักสวยมากเลยนะคะ ท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ